ไม่สงค่ะพี่น้องค่ะเมื่อไรค่ะเขาติมือเขาติมือหลีเฮิรนค่ะศูนย์หรือร้อยเนี่ยค่ะย้อนไปหาเมื่อไรเขาขับรถเครื่องมาสู่สองห้องตั้งมันหยาบค่ะสูงมันหยาบแล้วก็มันโดนมันตับมันอ่ำเอาเมื่อไรค่ะมีหางกำเขาตีเนสูนะบาบานเฮาบาบานเฮาที่เฮาอยู่นะครับเฮิรนเจตี้เฮาเนี่ยมันเหมือนหือวิถีชีวิตของคนคนไตเฮามันอยู่ในห้วยในหลอยในหึบในเขามันเหมือนหือครับเปิดด้วยกันนะสูเปิดด้วยจอมตางค่ะสูส่งมาตังหยาบช่วยลูกเข้าได้ในสูเด้อน่ะรับมือค่ะสูเอาอีดูนำต่างคำต่างหือด้วยลูกทำไมค่ะมาหลดสามกั้นเนี่ยค่ะสูโคในเต็มปึ๊กปึ๊กปักปักหมดเลยค่ะสูอ่าเปิดด้วยว่าตั้งนี่มันหยาบจริงหือเพราะว่าเป็นเป็นไรกำเฮาตีถ่ายวิดีโอมาเป็นสูจึงอีจึงออดขนอนแล้วก็เต็มนี่บัดในวิดีโอวิดีโอได้มันหมดเลยค่ะว่า วิถีชีวิตคนไตเฮาเนี่ยมันเหมือนหือค่ะในห้วยในลอยมันหือเปิดด้วยนะสุนา
อันหล่นไหม ก่อน
ตั้งยาวขาน้องสาวเขา ปดปดปัดปัดมาจากการขับมาคิดตังตู้ต่างๆขึ้นมาเจาะ <laughs> ในคาบานเฮาก็ลุกกันในกว่าแทงหมอกสี่กิโลค่ะสูตั้งมันในก่อนอารมณ์ตรงตั้งอยากประจำตรงหนุนลาดเนี้ยสูเหมือนตั้งขึ้นเมืองผีในสุกไอ้หูก่อนด้วยนะ อันนี้อันนี้เป็นใจขิงขิงผลนะสูเพราะขิงผลนะขี่เปิดขี่อุ้มมันมืนค่ะสูน้ำอ่ำมีค่ะไฟฟ้ามีตั้งอ่ำลีนี่ค่ะนะสูเนาะเป็นตอนเป็นตอน ค่ะ อยู่ในห้วยในป่าในหลืบในเขาครับเพราะว่ามากลางคืนแล้วลีโกลีโกเซอร์ลีโกมีค่ะสูแต่เนี้ยในเหินเอาอะ มาเอารถยนต์มาอะไรสิค่ะรถยนต์ห้ามขึ้นเลยนี่ค่ะสูเนาะก็เลยอ่านกันขับรถเครื่องขึ้นมาค่ะสูตรงนั้นเพราะว่าขิงผล เปิดอุ๋งมืนค่ะสูรถเมียเขาเนี่ยขึ้นในเสียกันค่ะต้องมีรถเครื่องเสาโซ่ค่ะเนาะสูเนาะ เพราะว่าคิดเพราะว่าขิงมาน้ำไปเจ้าแบบว่าเดือนสี่เดือนห้าครับเพราะว่าเป็นเดือนสี่เดือนห้ามาขี่ผุ่นในสู่เป้งมาหกเขาเนี่ย เจ้าเจ้าค่ะแถวหมู่บ้านเฮาเจ้าค่ะสูปุ่นอยู่ในห้วยในลอยบ่หันแล้วลืบค่ะ แล้วลืบในลอยค่ะสูเออลงลอยค่ะ หมดพิษไม่ไปเลย ตั้งในกระกงอ่ะค่ะสูตัว เดี๋ยวไปข้างหน้าเลยลูก ไปแล้วไปแล้วไปข้างหน้าแล้วค่ะ อืม ยองพลาเขา ไม่ยองพลายองพลา ในห้องเรียนอันนี้ห้องเรียนอันนี้ห้องเรียนของเฮาค่ะสู โอ้ยล็อกในตำเมืองค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ อันนี้อนามัยค่ะ ในยองพลา ต้นเตียนค่ะสูต้นเตียนเป็นเฮ็ดปอยนักไทเต้น เป็นเป็นเฮ็ดปอยนักไทเต้นนะ มันเขาเฮ็ดสิ่งเหรอ ดูบ้านที่ค่ะสูมีหมอยเฮาที่สิบก่อนหลังคาอยู่สูบ่า มันทำในสวนเหรอ แถวยาวค่ะแถวยาวค่ะ อายายาอู้กันหนักเอาไหมน่ะ ในค่ะแถวแล้วค่ะเฮือนเฮา มา แล้วค่ะสูเราทำเหมือนเปิ้ลมันขึ้นมานี่แล้วเราทำไม่เป็น
มา
ขี้ปุ่นอะไรเจ้าเจ้า สูหมู่บ้านเฮาวันนี้ค่ะแห้งแล้งแห้งแล้งค่ะสูแล้วค่ะความไม่เหนือเพียง นะคะมีมีแจกทางคาสูไฟผ่ากลุ่มนี้ค่ะไฟแสงได้มีแผงโซลาร์เซลล์เร็วๆค่ะสูไว้เปิดห้องไฟแสงแดดมันนะตั้งกลุ่มนี้นำประปากลุ่มนี้ค่ะตักกินนะคุณคุณทำน้ำอยู่ในคนในหลอดนี่เธอนะคือเรื่องของประมาณถึงยาวคาสูถึงยาวคาอารมณ์ไว้กว่าที่มาถึงนั้นก็สุดนำคาสูในมาแถวเฮือนยาวคาเฮือนแล้วก็แห้งแล้งดีนะคะแห้งเต้แห้งวันในคาสูน้ำกลุ่มนี้น้ำกลุ่มนี้ค่ะตรงสุวรรณในแมวค่ะ ในค่ะหมักจักหมักพาเฮือนเอาผูกเพราะว่าเลยมาด้วยเฮือนประมาณหมอกเลยหมอกปีปลายยาวคาสูปีปลายยาวคาสูติมเลยมาหนอเนี่ยมาแถวเมื่อไรเนี่ยก็ ลมสวัสดีนะยาวคาสูเลยมาหันเฮือนมาหันเยค่ะเนาะในค่ะหมักพาเฮือนเขา เออหมักจ๊อก สัญญาณโทรศัพท์ก็มีค่ะสูน้ำมีไฟมีค่ะมีสังเสียค่ะเจ้าแผงใต้ไฟแผงแสงแดดค่ะสูส่งสุวรรณาก็เด็ดอย่างในคณะกรรมการในคณะในนาสดเลยค่ะสู กำเขาตี มันเหนียมันติ๊กนี่ครับมีเฮากำเขาตีถ่ายมันเหนียสู่กันนะมันคือเป็นป้อยครับป้อยรับไฟเต้นค่ะสูบ๊ายบาย หุงข้าวค่ะสู หุงข้าวค่ะมีไฟฟ้าค่ะสูอ่ะมีไฟฟ้าก็เลยใส่ไฟหุงข้าวให้นะ ในค่ะเวลาหุงข้าวสุกข้าวให้ในค่ะสูสุกเหรอทำในเดียวกันสามน้ำ สุก เอาแล้วเฮ้อนะว่าสุติตา มาไปพระราคันเหนือเลยก็ พระธาตุสีสองนาง จะหันตั้งขึ้นมา ติตาสู นี่ค่ะสูพระธาตุสีสองนางนะคะ มันเป็นที่ยึดเหนี่ยว เอ็งว่าหน่อยก็ เออนี่ค่ะ เข้มนะคะสูเนื้อในหนึ่งจะเป็นวิวจอมค่ะ หมู่บ้านน้ำฮูผาเสือค่ะสูสุหัน นี่ สวยมาก ในหมู่บ้านค่ะ มีเอาออกออกนี่ค่ะหมู่บ้าน น้ำฮูผาเสือ ตรงนั้นนั่น ว่าลำลำค่ะสูมีมาประมาณสี่ห้าสิบหลังคาเรือนนี่ครับ เฮ้ยนะค่ะติดตายิ่งตั้งหยับออกมานะ